สำหรับคนพูดน้อยนะคะ เวลาที่คุณพูด Public Speaking อยากให้คุณปรับ 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือระดับความดังของเสียง และเรื่องที่ 2 คือภาษากายที่เราใช้ค่ะ คนที่พูดน้อยมักจะเสียงเบาแล้วก็ประหม่าใช่ไหม การที่เราพูดเสียงดังขึ้น มันทำให้คุณดูมั่นใจมากขึ้น มันทำให้คุณดูมี energy แล้วก็มีพลังมากขึ้นค่ะ สมมติว่าคุณพูดอยู่ในระดับแรกคือระดับเบอร์ 2 เมื่อคุณ present หรือว่าพูด Public Speaking ให้คุณปรับระดับขึ้นมาเป็นเบอร์ 4 หรือเบอร์ 5 เสียงดังขึ้น ทีนี้จะเสียงจะดังแค่ไหน ภาษากายที่เราจะเพิ่มปรับระดับแค่ไหนอย่างไร ให้เราดูว่าสถานที่ที่เราไปพูดเป็นยังไง เล็กหรือใหญ่ ห้องประชุมเล็กๆ หรือเป็นห้อง auditorium ใหญ่ๆ หรือเป็น ballroom ของโรงแรมถูกไหมคะ เห็นไหมทำไม้ทำมือกับเสียงไปด้วยกัน เสียงถ้าห้องใหญ่เสียงดังขึ้นเยอะ ภาษากายใหญ่ขึ้นตาม เมื่อห้องเล็กเสียงดังขึ้นไม่มาก ภาษากายก็อยู่แค่นี้ก็พอค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องพูดนะคะ ให้เราปรับ2เรื่องนี้มันจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ พูดให้ดังขึ้นปรับภาษากายตามสถานที่ค่ะ